ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่ถือว่าเป็นหัวใจแล้วก็เป็นข้อถกเถียงที่ร้อนแรงที่สุดในโลกของ Black Desert Online มาตลอดเลยนะครับ นั่นก็คือโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่มันซับซ้อนมากของเกมนี้คำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันก็คือ ใครกันแน่ที่เป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริงในระบบเศรษฐกิจนี้ ระหว่าง p e r a b i s หรือ PA ผู้พัฒนาที่วางตัวเหมือนเป็นธนาคารกลางเลย คอยคุมทุกอย่างผ่านนโยบาย หรือว่าอำนาจนั้นมันอยู่ในมือของผู้เล่น ที่ขับเคลื่อนทุกอย่างผ่านกลไกตลาดจริง ๆ อย่างอุปสงค์แล้วก็อุปทาน ในฐานะผู้ดำเนินรายการวันนี้ผมจะขอเสนอในมุมมองที่ว่า PA คือผู้ควบคุมเบ็ดเสร็จครับ การอัดฉีดเงินเข้าระบบแบบมหาศาล แล้วก็การควบคุมราคาที่ผิดพลาดของเขาเนี่ยได้นำไปสู่สภาวะเงินเฟ้อรุนแรงจนแทบจะเรียกได้ว่าตลาดมันล้มเหลวไปแล้ว
ส่วนตัวดิฉันจะขอโต้แย้งในมุมที่ต่างออกไปเลยนะคะ คือดิฉันมองว่าพฤติกรรมโดยรวมของผู้เล่น แล้วก็พลังมหาศาลจากฝั่งอุปทานต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดทิศทางเศรษฐกิจ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเลยนะ บีบคั้นให้ PA ต้องเป็นฝ่ายปรับตัวตามสิ่งที่ผู้เล่นได้สร้างขึ้นมาเสมอค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในมุมมองของผมนะเศรษฐกิจของ BDO คือสิ่งที่เรียกว่า manage market ชัดๆ เลย หรือก็คือเศรษฐกิจแบบวางแผนที่ PA กุมอำนาจไว้ทั้งหมด พวกเขาทำหน้าที่ไม่ต่างจากธนาคารกลางที่สามารถพิมพ์เงินได้ตามต้องการผ่านระบบที่เรารู้จักกันดีอย่าง Trash Loot ซึ่งก็คือไอเทมขยะที่drop จาก monster แล้วเอาไปขาย NPC ได้โดยตรง นี่คือช่องทางสร้างเงิน silver เข้าระบบที่ใหญ่ที่สุด และตัวเลขมันน่าตกใจมากนะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยช่วงปี 2019 ถึง 2021 รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงของผู้เล่นระดับสูง ๆ จะอยู่แค่หลักร้อยล้าน silver แต่ปัจจุบันตัวเลขมันพุ่งไปถึง 2.5 ถึง 2.8 พันล้าน silver ต่อชั่วโมง นี่คือการเพิ่มขึ้น 541%ในไม่กี่ปี มันคือการอัดฉีดเงินสดเข้าระบบอย่างบ้าคลั่ง โดยที่ไม่มีกลไกดูดซับเงินหรือที่เรียกว่า Silver Sink ที่ดีพอ ผลที่ตามมาก็คือภาวะเงินเฟ้อรุนแรง หรือ Hyperinflation ที่เห็นได้ชัดที่สุด แล้วหลักฐานที่จับต้องได้เลยก็คือ วิกฤตการขาดตลาดของไอเทมระดับสูงอย่างเครื่องประดับเดโบเรกาในอดีต ที่ต้นทุนการผลิตจริง ๆ ของมันนะครับ สูงกว่าเพดานราคาสูงสุดที่ PA กำหนดไว้มหาศาล จนไม่มีใครยอมทำของออกมาขายในตลาดเลย
อืม ค่ะ ประเด็นเรื่องตัวเลข 547%นี่ก็น่าสนใจนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าการเอาทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ในตำราเรียน มาอธิบายโลกของ BDO ในปี 2026 แบบตรงๆ เลยเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ให้ภาพที่สมบูรณ์นักนะคะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นมาก โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องวิกฤตเดโบเรกาขาดตลาดที่คุณยกมา อันนี้ต้องขออนุญาตบอกเลยว่า นั่นเป็นข้อมูลที่ค่อนข้าง ล้าสมัยไปแล้วค่ะ มันคือภาพของ BDO ในอดีต แต่ปัจจุบันสถานการณ์มันกลับตาลปัตรไปอย่างสิ้นเชิงเลย จากข้อมูลที่รวบรวมมาจากผู้เล่นระดับสูงจริง ๆ นะคะ ตอนนี้ประดับเดโบเรกาเนี่ยเรียกว่าล้นตลาดค่ะ ราคาของชิ้นส่วนพื้นฐานอย่างต่างหูหรือเข็มขัด ที่เคยตั้งซื้อกันเป็นหมื่นๆคิว ตอนนี้กลับมีของวางขายจนราคาตกลงมาเหลือแค่ 800 กว่าล้านเท่านั้น คำถามคือมันเกิดขึ้นได้ยังไง คำตอบก็คือพลังของผู้เล่นค่ะ เมื่อ PA เพิ่มแหล่งฟาร์มใหม่ๆ ผู้เล่นก็ทุ่มแรงงานเข้าไปในพื้นที่เหล่านั้นแบบมหาศาลทำให้อุปทานหรือ supply ของเดโบเลกามันทะลักเข้าระบบ จนราคาดิ่งลง ซึ่งปรากฏการณ์นี้มันสวนทางกับทฤษฎีเงินเฟ้อรุนแรงที่คุณว่ามาอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ คือถ้าเงินเฟ้อจริงทำไมมูลค่าของสินทรัพย์ระดับสูงชิ้นนี้ ถึงได้ลดลงล่ะคะ ส่วนเรื่องการปรับราคาหินครอน ดิฉันมองว่านั่นไม่ใช่การควบคุม แต่เป็นการวิ่งตามตลาดที่ผู้เล่นสร้างขึ้นมาแล้วมากกว่า
การที่คุณยอมรับว่าในอดีตมันเคยเกิดวิกฤตของขาดตลาดจริง ๆ เนี่ย นั่นก็ยิ่งตอกย้ำประเด็นของผมนะครับว่า ระบบที่ PA ออกแบบมามันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง การตั้งเพดานราคาหรือ price ceiling ที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของสินค้า มันเป็นบทเรียนพื้นฐานในวิชาเศรษฐศาสตร์เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า การประท้วงของฝั่งอุปทานหรือ supply side strike คือผู้เล่นที่ฟาร์มได้ของมาก็เลือกที่จะเก็บไว้กับตัว ไม่ยอมนำออกมาขาย เพราะมันไม่คุ้มค่ากับเวลาและต้นทุนที่ลงไป ผลลัพธ์ก็คือ คิวสั่งซื้อล่วงหน้าหรือ pre-order ที่ยาวเป็นหมื่นคิวสำหรับไอเทมที่แทบไม่เคยมีอยู่จริงในตลาด มันเปลี่ยนตลาดกลางให้กลายเป็นเหมือนแบบลอตเตอรี่ที่คนมาลงชื่อรอคอยความหวังลมๆแล้งๆ นี่คืออาการคลาสสิกของเศรษฐกิจแบบควบคุม ที่รัฐคุมทุกอย่างจนกลไกมันพังพินาศไปเลย
จุดวิกฤตที่คุณพูดถึง มันไม่ได้ถูกแก้ไขโดยการปรับเพดานราคาของ PA นะคะ แต่มันถูกแก้ไขด้วยพลังการผลิตของผู้เล่นเองต่างหาก เมื่อ PA เพิ่มทางเลือกในการฟาร์ม ผู้เล่นก็ตอบสนองทันทีด้วยการเพิ่มแรงงานเข้าไป จนอุปทานมันทะลักออกมา สุดท้ายแล้วกำแพงราคาที่ PA ตั้งไว้ก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะราคาสินค้าจริง ๆ ในตลาดมันตกลงมาต่ำกว่าเพดานนั้นไปแล้วด้วยซ้ำ ตอนนี้ปัญหาที่ผู้เล่นระดับสูงคุยกันไม่ใช่ของขาดตลาดแต่เป็นราคาตกต่ำเกินไป ซึ่งมันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าพลังการผลิตโดยรวมของผู้เล่น มีอำนาจเหนือการควบคุมของ PA อย่างสิ้นเชิง พวกเขาไม่ได้รอให้รัฐบาลมาแก้ปัญหา แต่พวกเขาแก้ปัญหานั้นด้วยมือของตัวเองค่ะ
ประเด็นนั้นน่าสนใจครับ แต่ผมอยากชวนมองอีกมุมหนึ่งว่า การที่ PA ต้องคอยเพิ่มแหล่งฟาร์มใหม่ๆ หรือปรับปรุงของเก่าอยู่ตลอดเวลา มันก็เปรียบเสมือนการยอมรับไกลๆ ไม่ใช่หรือครับว่า ระบบเดิมที่พวกเขาควบคุมอยู่ มันพังไปแล้ว แล้วเราต้องไม่ลืมนะครับว่าท้ายที่สุดแล้ว PA ก็ยังคงเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดอยู่ดี พวกเขามีอำนาจที่จะ nerf หรือปรับลดรายได้ของแหล่งฟาร์มที่ทำเงินได้มากเกินไปได้ทุกเมื่อ และที่สำคัญที่สุด ที่ผมมองว่าเป็นการดึงอำนาจกลับสู่ศูนย์กลางอย่างแท้จริงเลยก็คือ การสร้างไอเทมที่ไม่สามารถซื้อขายในตลาดได้เลย เช่น อาวุธ Sovereign หรือประดับคาราซาดที่กำลังเป็นที่พูดถึงในปัจจุบัน นี่คือความตั้งใจที่ชัดเจนมาก ที่จะเปลี่ยนทิศทางเศรษฐกิจ จากเดิมที่ขับเคลื่อนด้วยการซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่น ไปสู่ระบบที่ผู้เล่นต้องฟาร์มเงินเพื่อไปซื้อวัตถุดิบจากรัฐ ซึ่งรัฐในที่นี้ก็คือ PA และวัตถุดิบที่ว่าก็คือหินครอนนั่นเองครับ PA กำลังพยายามทำให้ตัวเองกลายเป็นเจ้าผู้ครอง Silver อย่างแท้จริง ผ่านการควบคุม Silver Sink ที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี้แหละ
ดิฉันเข้าใจมุมมองของคุณนะคะ แต่ถ้าเราลองดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งจะพบว่าผู้เล่นต่างหากที่กำลังควบคุม PA อยู่เบื้องหลัง ถ้าผู้เล่นทั้งเซิร์ฟเวอร์พร้อมใจกันเลิกฟาร์มไอเทมชิ้นไหน อุปทานของสิ่งนั้นก็จะหายไปจากตลาดทันที ซึ่งนั่นจะบีบให้ PA ต้องออกมาตรการกระตุ้น ไม่ว่าจะเพิ่มอัตรา drop หรือเพิ่มของรางวัลเข้ามาล่อใจ ในทางกลับกัน ถ้าผู้เล่นแห่กันเทขายไอเทมชิ้นหนึ่งจนราคาดิ่งลงเหว PA ก็ต้องรีบออก patch มาปรับสมดุลตามหลังเสมอ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือระบบคาราศาสตร์ที่คุณยกมานั่นแหละค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าทำไม PA ถึงต้องสร้างระบบนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าการที่เดโบเรการาคาตกต่ำจนน่าใจหายอย่างที่บอกไป มันทำให้เศรษฐกิจของผู้เล่นระดับสูง ไปไกลเกินกว่าที่ผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นระดับกลางจะไล่ตามทัน แล้วการจะเก็บเงิน 150 ถึง 160 พันล้าน เพื่อซื้อของ Endgame สักชิ้น มันแทบเป็นไปไม่ได้สำหรับคนส่วนใหญ่ PA จึงต้องสร้างระบบ Kharazad ขึ้นมา เพื่อเป็นบันได หรือที่เรียกว่า Catch Up Mechanic ให้ผู้เล่นกลุ่มนี้ได้ไต่เต้าขึ้นมาบ้าง นี่คือการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า PA เป็นฝ่ายแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตามหลังสิ่งที่ผู้เล่นได้สร้างขึ้น ไม่ใช่ผู้กำหนดทิศทางตั้งแต่แรกค่ะ
ตรงจุดนี้ผมอาจจะยังไม่เห็นด้วยซะทีเดียว เพราะการสร้างไอเทมที่ผูกมัดกับตัวละครหรือ Bind on Equip เนี่ย คือการลดทอนคุณค่าของตลาดเสรีอย่างจงใจเลย มันทำให้เงิน Silver ซึ่งควรจะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนมีความสำคัญลดลง เมื่อเทียบกับการครอบครองไอเทมที่ไม่สามารถประเมินค่าเป็นตัวเงินได้ และนั่นนำเราไปสู่ประเด็นที่น่าขนลุกที่สุด ซึ่งก็คือคำถามที่ว่าของ End Game ชิ้นหนึ่งใน BDO มีมูลค่าเท่าไหร่ จากข้อมูลของผู้เล่นระดับสูงที่พยายามตีบวกไอเทมชิ้นสุดท้ายของเกม มีการประเมินกันว่าต้นทุนอาจสูงถึง 3 ล้านล้าน M หรือ 3 ล้านล้านล้าน Silver ตัวเลขนี้มันคืออะไรถ้าไม่ใช่หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของภาวะเงินเฟ้อรุนแรงขั้นสุดครับ มันแสดงให้เห็นว่าค่าเงิน Silver ได้ถูกลดทอนจนแทบจะไร้ความหมาย เมื่อเทียบกับต้นทุนที่แท้จริงของการพัฒนาไอเทมไปแล้ว
โอ้โห ตัวเลข 3 ล้านล้าน M นี่มันฟังดูน่าตกใจจริง ๆ ค่ะ แต่ดิฉันคิดว่าเราต้องแกะดูไส้ในของตัวเลขนี้ก่อนที่จะสรุปว่ามันคือเงินเฟ้อเพียงอย่างเดียว ตัวเลขมหาศาลขนาดนั้น มันไม่ได้มาจากป้ายราคาในตลาด แต่มันมาจากมูลค่าของความเสี่ยงที่ผู้เล่นระดับบนสุด เลือกที่จะยอมรับเองค่ะ จากข้อมูลของผู้เล่นกลุ่มนี้จริง ๆ นะคะ พวกเขาเลือกที่จะตีสด หรือที่เรียกว่า raw enhancing โดยไม่ใช้หินครอนป้องกันการลดระดับ หรือการถูกทำลายเลย การตีสดคืออะไร มันคือการเอาไอเทมมูลค่ามหาศาลไปเสี่ยงตีบวกตรงๆเลยค่ะ ถ้าพลาดของก็อาจจะหายไปเลย แต่ถ้าติดมันก็ประหยัดต้นทุนค่าหินครอนไปได้มหาศาลเหมือนกัน ทำไมเขาถึงเลือกทำแบบนั้น ก็เพราะอย่างที่ดิฉันบอกไปตอนต้นว่า ราคาวัตถุดิบตั้งต้นอย่างเดโบเรการะดับพื้นฐาน มันหาได้ง่ายและราคาถูกลงมากแล้ว การคำนวณของเขาเลยเปลี่ยนไป มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างต้นทุนวัตถุดิบที่ถูกลง กับความเสี่ยงที่สูงขึ้น ไม่ใช่ภาพสะท้อนของเงินเฟ้อเพียวๆนะคะ ถ้าเงินเฟ้อรุนแรงจริงทำไมราคาวัตถุดิบตั้งต้น มันถึงได้ถูกลงล่ะคะ มันเป็นตรรกะที่ขัดแย้งกันเองนะคะ
แต่ไม่ว่าคุณจะตีสดหรือใช้กอลอน สุดท้ายแล้ว ต้นทุนรวมมันก็ยังสูงเสียดฟ้าอยู่ดีใช่ไหมล่ะครับ การที่ผู้เล่นต้องเผาผลาญทรัพยากรที่ใช้เวลาฟาร์มเป็นหมื่นๆชั่วโมง เพื่อความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่ามูลค่าของทรัพยากรพื้นฐานที่หาได้ง่ายจาก Trash Loot มันต่ำเตี้ยเรี่ยดินเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่จำเป็นต้องใช้จริง ๆ นั่นแหละครับคือคำจำกัดความของเงินเฟ้อ คือเงินจำนวนเท่าเดิมซื้อของได้น้อยลง หรือต้องใช้เงินมากขึ้นมหาศาลเพื่อให้ได้ของเท่าเดิม การที่ PA ต้องสร้างระบบคาราศาสตร์ที่บังคับให้ผู้เล่นต้องใช้หินคอรอนเป็นหมื่นๆแสนๆก้อน มันก็คือความพยายามที่จะสร้าง Silver Sink หรืออ่างล้างเงินขนาดยักษ์ขึ้นมาใหม่ เพื่อดูดซับเงินที่พวกเขาเป็นคนกดปุ่มพิมพ์ออกมาเองกับมือนั่นแหละครับ
ดิฉันมองต่างออกไปค่ะ ระบบคาราซาร์ไม่ใช่แค่ Silver Sink แต่มันคือการตอบสนองต่อจิตวิทยา แล้วก็พฤติกรรมของผู้เล่นที่เปลี่ยนไป ลองนึกภาพผู้เล่นระดับกลางดูนะคะ พวกเขาไม่สามารถทนรอเป็นเดือนๆเพื่อเก็บเงิน 150,000 ล้าน เพื่อซื้อของชิ้นเดียวจากตลาดได้หรอกค่ะ มันท้อแท้แล้วก็ไม่เห็นความก้าวหน้า แต่ระบบคาราศาสตร์ให้สิ่งนั้นกับเขา มันคือการการันตีความสำเร็จที่จับต้องได้ แม้ว่าในทางคณิตศาสตร์ เมื่อคำนวณถึงปลายทางแล้วมันอาจจะไม่คุ้มค่าเท่ากับการกัดฟัน เก็บเงินซื้อของวีโตโดยตรง แต่ในแง่ความรู้สึกของการเล่นเกม และการมีเป้าหมายระยะสั้นให้ไล่ตาม มันดีต่อใจผู้เล่นมากกว่า นี่คือการที่ PA กำลังปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของผู้เล่นส่วนใหญ่ ไม่ใช่การวางแผนควบคุมเศรษฐกิจมหภาคอย่างที่คุณว่า และหลักฐานที่ชัดที่สุดที่บอกว่าพลังของตลาดเอาชนะการวางแผนของ PA ได้ ก็คือ ตอนนี้ราคาของพินเดโบเรกาในตลาด มันถูกลงมาจนถึงจุดที่ทำให้การตีบวกคาราซาร์ในบางระดับ ดูไม่คุ้มค่าไปแล้วด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ผู้เล่นเป็นคนกำหนดไม่ใช่ PA ค่ะ
ถึงอย่างนั้นผมก็ยังคงเชื่อว่า ความผันผวนอย่างรุนแรงของเศรษฐกิจในเกม ตั้งแต่ยุคที่ของขาดแคลนสุดขีด ไปจนถึงยุคที่ราคาของล่มสลาย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นข้อพิสูจน์ถึงความไม่มั่นคงของเศรษฐกิจเสมือนจริง ที่ถูกควบคุมจากส่วนกลางครับ ความพยายามของ PA ในการกำหนดราคาและควบคุมกลไกต่างๆ ได้บิดเบือนตลาด และที่สำคัญที่สุดคือ มันได้ลดทอนคุณค่าของเวลา ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่ผู้เล่นทุกคนลงทุนไป ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าผู้เล่นจะพยายามแค่ไหน ก็ยังคงต้องเล่นอยู่ภายใต้กฎกติกาและเพดานที่ PA เป็นผู้กำหนดขึ้นมาอยู่ดี
แต่สำหรับดิฉันแล้ว เศรษฐกิจของ BDO คือระบบนิเวศที่มีชีวิตชีวาค่ะ ซึ่งแรงงานและการตัดสินใจร่วมกันของผู้เล่นนับล้านคน คือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด บทบาทของ PA ไม่ใช่เผด็จการ แต่เป็นเหมือนรัฐบาลที่ต้องคอยวิ่งตามประชากรที่เปลี่ยนแปลงและคาดเดาไม่ได้อยู่เสมอ การที่ราคาของ End Game ลดลงจนผู้เล่นระดับกลางสามารถเอื้อมถึงได้มากขึ้น คือชัยชนะของเศรษฐศาสตร์ฝั่งอุปทานที่ขับเคลื่อนโดยผู้เล่น ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เสียจน แม้แต่ผู้พัฒนาก็ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด และนั่นคือความสวยงามของมันค่ะ
ครับ การสนทนาของเราในวันนี้ได้เปิดมุมมองที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า ท้ายที่สุดแล้วในโลกของ Black Desert เนี่ย เงิน Silver คือเป้าหมายสูงสุด หรือเป็นเพียงผลพลอยได้กันแน่ และเมื่อผู้เล่นหันไปให้ความสำคัญกับไอเทมที่ซื้อขายไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ บางทีคุณค่าที่แท้จริงในอนาคต อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในกระเป๋า แต่อยู่ที่ตัวไอเทมและความพยายามที่ต้องใช้เพื่อให้ได้มันมา ซึ่งแน่นอนว่ายังมีอีกหลายมิติให้เราได้ขบคิดกันต่อไปในเนื้อหาของเราครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม The Debate ครับ